สวัสดีครับทุกคนพบกับออกตะลอน story ครับตอนนี้ผมจะพาทุกคนล่องใต้กันนะครับ วันนี้ผมจะพาไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ไปอำเภอไชยานะครับ เราจะพาทุกคนไปกราบพระบรมธาตุไชยา แล้วก็จะพาทุกคนไปที่แหลมโพธิ์ ไปเดินเล่นริมหาดที่แหลมโพธิ์กันครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไป เส้น เพชรเกษมครับล่องใต้ลงไป โอเค ไปกันเลยครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงที่ วัดพระบรมธาตุไชยาแล้วครับ ก็จะพาทุกคนมา กราบพระบรมธาตุไชยากัน นี่ครับ อยู่ด้านข้างตอนนี้กำลังเลาะ เดินเลียบกำแพงไป สวยครับสวยวัดถือเป็นวัดสวยวัดหนึ่งเลยครับ ว้าว สวยครับสวย สุดยอดเลย พระอุโบสถ จะพาทุกคนเข้าไปกราบพระด้านใน อุโบสถนี้อยู่ด้านหน้าของ พระบรมธาตุเจดีย์เลยครับ ก็จะมี โอ้ พระเก่าแก่โบราณครับ สวยงามมากเลย โอเคเดี๋ยวเข้าไป ไหว้ พระบรมธาตุกันครับ
อยู่บนแนวสันทราย ไม่ว่าจะเป็นเมืองนครศรีธรรมราชที่ตั้งแต่บ้าน
พระทุกองค์นี่เก่ามากนะครับเนี่ย สุดยอด ตรงกลางนะครับเป็น ใหญ่ๆนะครับเป็นแบบอะไรนกยูงแล้วก็มีสิงห์อยู่สองข้าง กระต่ายหรือเปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจครับแล้วก็มี ครุฑ เหมือนจะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑเลยสักอย่างนะตรงมุม โอเคครับก็ วัดพระบรมธาตุไชยาก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่ต่อไปเลยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ อะไรนะตรงนี้เขาเรียกว่าแหลมโพฮะ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็จะพาทุกคนมา ชมชายหาด ที่ สุราษฎร์นะครับมันเป็นที่แรกๆของสุราษฎร์เลยมั้งน่าจะใช่ แล้วก็เป็นของอำเภอไชยาฮะ คิดว่าน่าจะมีชายหาดสวยๆก็เลยลองพาทุกคนแวะเข้ามาดูที่นี่ครับ มาถึงก็ใช้ได้ครับสวยๆจริงๆก็ถือว่าเป็นหาดหนึ่งที่สวยมากเหมือนกันนะ ป่ะเดี๋ยวเข้าไปดูชายหาดกันครับผม นี่ครับ ก็จะมีถนนเลียบหาด ไม่รู้เหมือนกันนะจะเป็นยังไง น้ำขึ้นหรือเปล่า ก็มีครับหาดนี่ไง อ๋อ ก็เป็นส่วนนู้นก็เป็นแบบโคลนเป็นโคลนหน่อยส่วนนี้ก็เป็นทรายอะ ฝั่งนู้นเป็นโคลน ยอดเลย ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ แล้วตรงนู้นเป็นสันทรายขึ้นไปฮะ ข้ามไปไม่ได้แต่ว่า น่าข้ามไปนะแต่ข้ามไม่ได้ครับ เป็นสันทรายแล้วก็มีช่องเรือผ่านวิ่งผ่านเข้าออก เป็นหาดเล็กๆครับตรงนี้ แต่ก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนกันครับ นะฮะ เดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างกัน ลงได้อยู่หรอกเป็นบันไดลงไป ขั้นสุดท้ายชันนิดนึง มัน น้ำลงอยู่นะ นี่ครับ ก็มาเดินเล่นมาเดินเที่ยวเดินชิลได้นะที่นี่ มาแถวไชยาก็มาที่นี่ครับ พักผ่อนสบายๆชิลๆว่าไปก็สวยดี มี ต้นไม้อยู่ เวลาน้ำขึ้นต้นไม้ต้นนี้ก็จะอยู่ กลางหาดหรือกลางทะเลเลย เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับต้นข้างหน้า นั่นครับทุกคน <laughs> ดูต้นอะไรครับ คนมานั่งเล่นนอนเล่นโอ้มันมี นั่นยื่นออกมา เป็นท่าเรือยื่นออกมา แล้วก็มีต้นไม้อยู่กลางนะครับถ้าน้ำขึ้นเนี่ยก็ไปอยู่ที่กลางทางกลางน้ำเลย ตรงนั้นน่าจะเป็นป่าชายเลนนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อย ไม่ได้ไกลกันติดกันเลย แต่ไม่รู้ทางเดินเข้าได้ไหม มันมีทางเดินมันก็ต้องเข้าได้นะครับ เดี๋ยวลองไปเข้าดู นี่ครับ หาดตรงนี้อยู่ตรงหน้าเทศบาลตำบลพุมเรียงนะครับ อยู่หน้าเทศบาลเลย เทศบาลตำบลพุมเรียงอำเภอไชยา ก็มาจอดตรงหน้าเทศบาลครับมีที่จอดรถเยอะแยะเลย แล้วก็จะมาเข้าตรงนี้ครับ เป็นป่าชายเลน พาทุกคนเข้าไปดู ในป่าชายเลนนะ เป็นทางเดิน น่าเดินอยู่ครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นทางเดินนะ มีทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวจะไปฝั่งนี้ ผมจะไปตรงที่มีต้นไม้เดี่ยว รอดหน่อยฮะ กิ่งไม้ต่ำ บรรยากาศดีครับสวยดีฮะ ว้าว ดอกกงกลาง นี่ เวลามันร่วงก็จะเป็นยังไง จะเหลือแต่กลีบข้างนอก ก็ดูสวยดีฮะ ช่วงนี้น้ำกำลังลงครับ มันก็จะดูสวยดี สวยไปอีกแบบ น้ำขึ้นก็คงจะสวยอีกแบบเหมือนกัน แต่ผมชอบตอนน้ำลงมากกว่านะ สุดยอดครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ สวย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  ที่เที่ยวที่หนึ่งของ อำเภอไชยาครับ นอกจากจะมีไข่เค็มแล้วก็มีที่เที่ยวที่ สวยๆไม่แพ้จุดอื่น มีทางแยกลงไป อันนี้ลงไปใน อะไรเรียกอะไร ลงหาด หาดที่เป็นโคลนเป็นทราย นี่ครับ มีต้นไม้ ต้นอะไรอ่ะ กงกลางเหรอ กงกลางเป็น น่าจะใช่ครับ อยู่ต้นเดียวอยู่กลางนั่นเลย ถ้าน้ำขึ้นก็จะเห็นมันแบบ อยู่กลางน้ำไปเลยอ่ะ มันก็ดูดีดูดีดูสวยดี ชาวบ้านลงไปหาจับหอยจับปูนะครับ ในทางหิ้วหนักๆสงสัยจะได้ เต็มถังอยู่นะ คนนั้นนะ หิ้วของหนักๆอยู่นะ แหลมโพก็ประมาณนี้ครับเป็นหาดที่สวยหาดหนึ่งเล็กๆหาดเล็กไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็มีความสวยงามมีป่าชายเลนมีชายหาด ให้ทุกคนได้ชมได้เที่ยวได้ถ่ายรูปกัน สวยงามครับสำหรับที่นี่ ชอบแบบธรรมชาติสงบสงบ ก็ ที่นี่มีจักรยานให้เช่าแล้วก็ปั่นเลยฮะ มาเที่ยวแบบครอบครัวพาครอบครัวมาปั่นจักรยานเล่น แต่ตรงนี้ร้านค้าของกินก็มีขายแต่ว่ายังไม่เปิดผมมาเช้าไปหน่อย ลานจอดรถมีเยอะครับเนี่ย ตรงเทศบาลพุมเรียงเลยนะครับ อยู่หน้าเทศบาลเลย ใครแวะมาก็ แวะมาตรงนี้ก่อนที่จะไปจุดอื่น ก่อนเข้า อำเภอเมืองสุราษฎร์นะครับก็ มันจะผ่านไชยาก่อนแล้วก็แวะเข้ามาที่เทศบาลตำบลพุมเรียง เข้ามาก่อนก็จะมีชายหาด เล็กๆน่ารักน่ารักสวยๆ ป่าของกลาง สถานที่จอดรถกว้างครับ นึกว่าใครจะมานี่ครับมาเรียนรู้การชกมวยไชยา เรียนจากหุ่นครับ <laughs> เรียนจากหุ่นเอานี่ศอกพุ่ง ส่วนโน้นศอกทัดมาลา ไม่รู้เขามีสอนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอยากเรียนรู้มาเรียนรู้จากหุ่นได้ครับ นี่ครับ มวยไชยา ตอนนี้อยู่ตรง สุดปลายแหลมโพฮะ ปลายแหลมก็มีหาดแล้วก็มีสันทรายไปข้างหลังนะ ให้ทุกคนได้ดูกันรอบๆเลยดีกว่า ด้านนี้ครับเป็น สะพานข้ามมาฝั่งแหลม จะมีท่าจอดเรือ นี่ฮะ ได้ยินเสียงเรือก็นี่แหละครับ ออกไปหาปลาเพิ่งกลับมา
นี่ครับชาวบ้านมานั่งตกปลา โอ้ได้ด้วยนะ ได้ด้วยได้ด้วย เป็นสันทรายตรงนู้นครับเป็นสันทรายแล้วไม่ ถ้าจะเดินข้ามไม่แน่ใจว่าข้ามไปได้ไหมแต่ว่าคิดว่าน่าจะลึกเหมือนกัน ผมคิดว่าไม่น่าเสี่ยงข้ามไป เพราะว่า เวลาล่องน้ำอย่างเงี้ยมันอาจจะดูดคนลงไปอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันพวกล่องน้ำระวัง แต่ถ้ามันตื้นกว่านี้อาจจะข้ามได้ฮะ เนี่ย ลงไปเล่นฟุตบอลได้ฮะ ได้ไหมครับ ปลาอะไรครับ อ๋อปลาทราย ได้เลยเหรอ มันกินง่ายขนาดนั้นเชียว <laughs> โยนไปคือกินโยนไปคือกินอะไรของเขานั้น มันโยนไปปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมากินเลย มันแสดงว่าปลาเยอะนะแถวนี้ แซงแล้วครับแซงแล้ว ไล่มาติดๆไล่มาติดๆ
ครับ แหลมโพธิ์พุมเรียง อำเภอไชยา ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ครั้งต่อไปจะออกตะลอนไปไหน หรือว่าจะทำอะไรอีกก็ขอฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดี